สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นสิงหารามนะครับ ปีพ.ศ. 2521 นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่คลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณที่ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมนะครับ องค์นี้เป็นปี ลึกนะครับ ปี 2520 เลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้ นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ชมครับเหรียญเนื้อทองแดงสภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะ แบบนี้ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับประหลอด แทรกอยู่ตามเหรียญ นะครับ ประหลอดนี่แทรกอยู่ตามเหรียญนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ปี 2520 ครับรอยจานด้านหลัง วัดสิงหารามครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะครับท่านใดมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับส่วนท่านใดที่ อยากจะศึกษาแล้วก็อยากจะ ชอบนะครับพระเครื่องหลวงพ่อคูณก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ